สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน เดี๋ยวจะพาไปดูเห็ด เห็ดอะไรเอ่ย เห็ดแบบนี้กินได้ไหม มันคือเห็ดอะไร เพื่อนๆคนไหนรู้ ช่วยบอกหน่อยครับ ว่ามันคือเห็ดอะไรมันกินได้ไหม มันออกจากตอไม้ มันก็น่ากินนะ แต่ว่า ไม่รู้ว่ามันคือเห็ดอะไรมันชื่ออะไร ขาวจั๊วะเลย กินได้หรือเปล่าไม่รู้ เพื่อนๆคนไหนรู้ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยครับว่าเห็ดอะไรชื่ออะไร สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับผม คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกนะครับ อยู่ป่าอยู่สวน เข้าป่าเข้าสวน ชีวิต ชีวิตของคนป่าคนสวนก็แบบนี้แหละครับ แล้วไปเจอผลไม้อีกผลไม้อะไรไม่รู้ เดี๋ยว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 ผมจะพาไป พาไปดูด้วยกันว่ามัน ผลไม้อะไรมันชื่ออะไร มันก็น่ากินเหมือนกันนะครับ นี่นี่ดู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  นี่มันคือลูกอะไร